นี่ผู้กองธรรมนัสอยู่นี่ ผู้กองยิ้มเลย นะครับบอกมา1,000,000%ดินเนอร์นัดหน้า 23 หัวหน้ามนูญนะครับแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยไปทาน
ฝั่งเจ้าภาพยืนยันสมาชิกร่วมวงดินเนอร์มาแน่นอนพร้อมเผยโฉมตัวละครสำคัญร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ข้าว ไปเลยนะครับ รูปถัดไปครับ
ไม่แปลกหากกระแสดีลลับทางการเมืองจะผุดขึ้นภายหลังปรากฏข่าวนักการเมืองสองขั้วร่วมวงทานข้าวบ่อยครั้ง
ท่านผู้กองธรรมนัสถัดไปเลยครับ
ไม่ใช่แค่การทานข้าวกระชับมิตรกันในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลหรือเฉพาะฝ่ายค้าน
รูปถัดไปนะ เห็นบรรยากาศนะครับ เป็นไปอย่างดีที่มีการทานอาหารกัน
แต่จับมือสองขั้วร่วมโต๊ะเดียวกัน
นะครับที่ชั้น
มีสสยุทธพงศ์จรัสเสถียรพรรคเพื่อไทยเป็นกาวใจคอยประสาน
65 อาคารสเปซทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ได้มีการหารือกันนะครับ ผู้กองยิ้มเลย นะครับบอกมา1,000,000%ดินเนอร์นัดหน้า 23 พฤษภา 18 นาฬิกา ผู้กองธรรมนัสรับนัด1,000,000%ครับ ร้านอาหารใกล้ๆวันจะบอกให้สื่อมวลชนไปเก็บภาพด้วย ไปร่วมฟังด้วยก็ได้ว่า มาร่วมกันปัดกวาดบ้านเมืองซะนะครับบ้านเมืองมันเสียหายมาเยอะแล้ว8 ปีที่คุณประยุทธ์บริหารเนี่ย
แม้ในสมัยรัฐบาลปัจจุบันร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นหนึ่งในเป้าโจมตีทางการเมืองจากฝ่ายค้าน การหยิบยกคดีความที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียไปวิพากษ์ในสภารวมถึงปมสงสัยเรื่องวุฒิการศึกษาปรากฏขึ้น แต่นี่คือหนึ่งในแกนนำฝั่งรัฐบาลที่เคยถูกมองว่าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การครองพื้นที่ฐานเสียงทางภาคเหนือที่เป็นภูมิภาคการเมืองของพรรคเพื่อไทย แต่ปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจสะท้อนสัมพันธ์ทางการเมืองภายใต้ผลประโยชน์และการเจรจา กลางสัปดาห์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกถามความคิดเห็นถึงการนัดทานข้าวของอดีตมือขวาอย่างร้อยเอกธรรมนัสและแกนนำพรรคฝ่ายค้าน ยืนยันว่าได้คุยกันแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีมีอะไรถาม
หัวหน้าพรรคเราไม่กลัวนะว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยคุยได้แน่ว่า
อะไรนะ
พรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคุยได้แน่นะคะว่าเขาไม่ไปร่วม
ทุกฝ่าย ทำงานเพื่อประชาชนไม่ต้องห่วง
แล้วการที่เขาจะไปกินข้าวด้วยกันนี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
สั่งท่านสั่งงดแล้วใช่ไหม
เขาโทรมาเขาโทรมา
โอเคลียร์แล้วใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้เคลียร์เขาโทรมาบอกว่าเขาไม่ไป
โทรมาบอกว่าไม่ไป
ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสสยุทธพงศ์เคยนัดทานข้าวร่วมกับแกนนำกลุ่ม 16 รวมถึงแกนนำจากพรรคเศรษฐกิจใหม่มาแล้วนำไปสู่การเปิดเผยปมทางการเมืองที่หลายฝ่ายมองว่าหัวข้อสนทนาบนโต๊ะอาหารอาจกลายร่างเป็นบทอภิปรายไม่ไว้วางใจ การร่วมวงระหว่างกลุ่มการเมืองที่มีเสียงสสในสภาหลัก10เสียงขึ้นไปไม่แปลกที่จะส่งแรงสะเทือนถึงรัฐบาลภายใต้สถานการณ์ที่กำลังเข้าใกล้การอภิปราย สังคมการเมืองได้เห็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐสุชาติชมกลิ่นไปอวยพรวันเกิดหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม 16 ในวงนั้นมีพิเชษฐ์ สถิรชวาลสสพลังประชารัฐรวมอยู่ด้วย ถูกมองเป็นความพยายามประสานรอยร้าวและสร้างความมั่นใจให้ฝั่งรัฐบาล
สสทุกคน จะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกันเป็นเพื่อนกันหมดไปกินข้าวกันได้แต่ถ้าเกิดคิดถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่า คนเราก็มีวุฒิภาวะพอนะฮะบางทีคงไม่ใช่ วันเกิดสสโจ้ผมก็เชิญผมไปผมยังต้องไปเลยก็เพื่อนกันถูกไหมแต่เราพอคุยเรื่อง การเมือง ต่างคนต่างมีหน้าที่ นะฮะ อย่างผมคุยอภิเชษฐ์เมื่อวานก็ ยืนยันฮะมั่นใจว่า ท่านก็ อยู่แล้วก็สนับสนุนเคียงข้างนายกเหมือนเดิม
แม้ยืนยันหนักแน่นแต่เมื่อคอการเมืองรวมเสียงสสของกลุ่ม 16 และพรรคเศรษฐกิจไทยก็ได้ตัวเลขใกล้เคียง 30 เสียง นี่คือหมุดหมายสำคัญที่พรรคเพื่อไทยต้องการใช้เป็นเสียงสนับสนุนพลิกขั้วโหวตคว่ำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้ อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน